เที่ยวดานัง 3 วัน 2 คืน เราไปที่ไหนกันบ้างตามมาดูเลยจ้า ทริปนี้เราเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะคะ บินตรงมาลงที่สนามบินดานังเลย พอถึงสนามบินรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปที่เมืองฮอยอันกันก่อนค่ะ เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ ถ้ามาก็คือห้ามพลาดเลยที่นี่ การตกแต่งของอาคารก็เป็นไฮไลท์แบบว่าสวยมากถ่ายรูปเพลินมาก แล้วก็เขาเปิดให้เข้าเดินเที่ยวได้ตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลย ถ้าหากใครอยู่เที่ยวได้จนถึงเย็นก็มีแบบถ่ายรูปสวยเลยล่ะค่ะตามรูปนี้เลย หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมค่ะ ทริปนี้เราพักที่โรงแรม furama resortdanang ค่ะ ที่พักที่นี่นะคะจะติดอยู่กับชายหาดมีเคเลยค่ะ หน้าหาดเขาคือกว้างขวางมาก แล้วห้องก็แบบสวยมาก แล้ว location ของโรงแรมนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วย ช่วงเช้าบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมากๆ ส่วนภายในห้องก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย แสงเช้าอะไรอย่างเงี้ย แสงเย็นก็คือสวยมาก นี่ก็จะเป็นแสงเย็นนะคะ บรรยากาศคือชิลสุดๆไปเลยค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นก็แบบชิลอีกแบบนึง ส่วนมื้อเย็นเราเลือกไปรับประทานอาหารที่ยัมมี่ยัมมี่เป็นร้านอาหารใกล้ๆที่พักรสชาติดีเลยละจ้า นี่ก็จะเป็นแสงเช้าของโรงแรมนะคะ แสงเช้าที่นี่คือเช้ามากเราตื่นตี 5คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอะค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก แล้วคนก็เยอะมากหน้าหาดนะคะ มากันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ คนมาออกกำลังกายเล่นมาเดินเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนช่วงที่เรามาคืออากาศดีมากแดดแสงคือเปรี้ยงเลยล่ะค่ะ ทุกคนก็คือถ่ายรูปกันสนุกมากเล่นน้ำกันเพลินเลย ช่วงเช้านะคะก็คืออากาศดีเลย แล้วก็บางวันก็จะมีนกยูงอะไรเงี้ยมารอต้อนรับที่หน้าห้องอาหารตอนเช้าคือน่ารักมาก อาหารเช้าภายในที่พักก็คือหลากหลายมาก เยอะมาก มีครบแบบเกือบทุกสัญชาติเลยล่ะค่ะทุกคน ทานอาหารเช้าแล้วเราก็กดแอปเรียกรถนะคะ ให้มารับไปที่วัดหลินอึ๋งค่ะ หรือวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ตั้งสูงใหญ่ที่ดานังเลยค่ะ สายมูต้องห้ามพลาดเลย แล้วก็ที่นี่วิวสวยมากมองเห็นวิวทะเลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆ แต่ละมุมของวัดคือสวยจริงๆเลยล่ะค่ะทุกคน และไหว้พระเสร็จแล้วล่ะค่ะเราก็มาต่อที่ซันตรามารีนาคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดเจ้าแม่กวนอิมเลย ก็คือถ้าใครมาคาเฟ่ก็ลองมาแวะที่นี่ดูนะคะ ก็เป็นวิวริมทะเลถ่ายรูปสวยๆค่ะ แบบโทนฟ้าๆขาวๆอะไรประมาณนี้เลยล่ะจ้า ส่วนมื้อกลางวันวันที่ 2 เราไปลองร้านพิซซ่า 4P หงวันทูนะคะ ก็คือเป็นร้านพิซซ่าดังในเวียดนามที่มีหลายสาขาเลย เราลองมาสั่งทานดูค่ะ ที่นี่เขาแบบว่ามีหลายหน้ามากก็รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็เขาก็ทำสดๆหน้าเคาน์เตอร์เลยอะไรเงี้ย แต่เราเลือกมานั่งโซนชั้น 2 คนจะได้ไม่เยอะมาก จากร้านพิซซ่าเราเดินมาประมาณ 3 นาทีมาเจอร้านคาเฟ่รีพาย 1998 ที่ยกแบบว่าคอนเซปต์จากซีรีส์ Reply 1998 มาทำเป็นคาเฟ่แบบให้ความคลาสสิกของภายในร้าน เบเกอรี่เครื่องดื่มที่นี่ก็รสชาติดีเลย เสร็จแล้วเราก็เรียกรถไปที่ตลาดฮานค่ะทุกคน ที่นี่คือมาดานังก็ต้องห้ามพลาดมาตลาดนี้เลย เป็นแหล่งของฝากเยอะมากหลากหลายมากมีทั้งของกินเสื้อผ้าหมวกกระเป๋าครบเลยค่ะ เดินจากตลาดไปนิดนึงก็ไปโบสถ์สีชมพูที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปกันอย่าลืมไปนะจ๊ะ และอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราอยากจะแนะนำเลยถ้าใครมาดานังนะคะ ทุกคนก็คือร้านไทฟาคอฟฟี่ค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบแบบการ์ตูนแอนิเมชันแบบว่าพวกจิบลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาแบบว่าเป็นร้านที่แบบเป็นวาดแบบการ์ตูนแอนิเมชันของจิบลีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากคือเราชอบมากแล้วก็แอบ search มาก่อนมาเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้องห้ามพลาดเลยร้านนี้สายแบบการ์ตูนแอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยต้องชอบมากแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่เขาก็ดีด้วย อยู่ที่นี่คือแบบชิลมากเพลินมากแล้วก็แบบฟินมากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวเราแบบแอบชอบคาเฟ่ร้านนี้มากเพราะเราชอบแบบการ์ตูนแอนิเมะอะไรประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศในร้านเขาก็ตกแต่งน่ารักมากคือชอบเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์มาดานังก็คือสะพานมังกรค่ะทุกคนก็คือแนะนำให้มาช่วงเย็นจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ก็มาถ่ายรูปมาดูบรรยากาศช่วงเย็นของที่นี่ก็คือชิลอีกแบบนึง เดินจากสะพานมังกรไปนิดนึงเราไปลองทานอาหารร้านซีฟู้ดแบบร้าน local นะคะ ที่เนี่ยจะมีหลายร้านมากสามารถเลือกได้เลย แต่เราเลือกทานร้านนี้ค่ะ ร้านแบบไฮซันบินดันหมันไทยนะคะ ถ้าเรียกไม่ผิดนะแต่เดี๋ยวขึ้นให้ค่ะ ก็คือเป็นร้านซีฟู้ดอาหารทะเลมีเมนูให้เลือกเยอะเลย ก็รสชาติถือว่าดีเลยล่ะค่ะ ส่วนเช้าวันสุดท้ายนะคะ ก่อนกลับหลังทานอาหารเช้าเสร็จแล้วสายๆเที่ยงๆเราก็ออกไปทานร้านอาหารร้านนี้กันค่ะ คือร้านเนี้ยเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราก็มาซ้ำอีกคืออร่อยมาก เป็นร้านแบบว่าอารมณ์แบบคล้ายๆแหนมเนืองหรืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นหมูมีอะไรเงี้ยค่ะ อารมณ์แบบว่าหมูแหนมเนืองหรือว่าแบบเป็นแบบใส่แป้งมีน้ำจิ้มคืออร่อยมากๆเลย ทานเสร็จแล้วก็เดินไปเล่นที่สวนเอเปกพาร์คนะคะ เป็นสวนสาธารณะของดานังก็เป็นลานโล่งๆเลยค่ะ ให้คนมาเดินเล่นนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแบบชิลๆอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วจากตรงนี้เราก็ไปอีกคาเฟ่หนึ่งก็คือเป็นชื่อร้านว่าซาฮาคาซาคาเฟ่ที่นี่เขาเป็นคาเฟ่อยู่ข้างล่างแล้วข้างบนเขาก็จะเป็นห้องพักอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนคาเฟ่แบบกาแฟ signature ที่นี่คืออร่อยเลย โดยส่วนตัวเราชอบเลยค่ะ อีกคาเฟ่หนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือชื่อว่าเขื่องง้อนะคะ เป็นร้านแบบสไตล์โมร็อกโก มีแบบเป็นดินปั้น แล้วมีแบบมุมเล็กๆ ให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักก็คือชิลอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ และนี่ก็เป็นทริปเที่ยวฮอยอันดานัง 3 วัน 2 คืนที่เราไปมาล่าสุดนะคะ หากใครกำลังมี plan ลองไปตามเราได้เลยจ้า